สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูการและคุณครูเจี๊ยบค่ะ
สวัสดีค่ะครูการ
สวัสดีค่ะคุณครูเจี๊ยบ
อ่า
ค่ะ คุณครูเจี๊ยบคะวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเอ่ย
ค่ะวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่อง มีวิธีการดูแล รักษาฟันอย่างไรนะคะอ่าทีนี้ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้คุณครูเจี๊ยบจะให้เด็กๆช่วยกันคิดนะคะว่าเรามีวิธีการดูแลรักษาฟันเราได้อย่างไรเดี๋ยวให้เด็กๆกับคุณครูการช่วยกันคิดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าโดยการที่เราจะทำใส่แผนผังแบบฟองอ่าเด็กๆเห็นแผนผังไหมคะขึ้นมาแล้วนะคะ อ่าครูการคะวิธีการดูแลรักษาฟันของเรามีอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ ค่ะหนึ่งเลยค่ะ ไม่ทานขนมหวานค่ะเด็ก
อ๋อ ไม่ทานขนมหวานงั้นค่ะต่อไปค่ะ
ๆต่อไปแปรงฟันทุกวันค่ะ
ค่ะ
ต่อไปค่ะ พบทันตแพทย์เป็นประจำค่ะเด็ก
อาทันตแพทย์หรือหมอฟันนะคะอ่าเผื่อเด็กบางคนไม่เข้าใจความหมายคำว่าทันตแพทย์เนาะทันตแพทย์คือหมอฟันนะคะเด็กๆอ่ะต่อไปค่ะ
ๆใช่ค่ะ ค่ะต่อไปค่ะ ไม่ใช้ของแหลมคมแคะฟันค่ะ
อ่าค่ะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ ไม่ดื่มน้ำอัดลมค่ะเด็ก
อืมค่ะอ่า วิธีการดูแลรักษาฟันง่ายนิดเดียวไม่ทานขนมหวานนะคะอ่าแปรงฟันทุกวันอย่างน้อยวันละสองครั้งเช้าเย็นนะคะ
ๆใช่แล้วค่ะ ทุกวัน ค่ะ
แล้วก็
พบทันตแพทย์ค่ะ
พบทันตแพทย์อย่างสม่ำเสมอนะคะ ไม่ใช้ของมีคมนะคะแคะฟันนะคะ ไม่ดื่มน้ำอัดลมนะคะอ่านี่คือวิธีการดูแล รักษาฟันนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูเจี๊ยบนะคะจะมีคลิปวิดีโอ วิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องมาให้เด็กๆดูนะคะ
ค่ะ
อ่าให้เด็กๆไป ดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ต่อไปเรามาดูวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้องกันค่ะ มาเริ่มที่วิธีการแปรงฟันนะคะ วันนี้มาสอนวิธี Modify Bass Technique ค่ะ โดยวิธีการแปรงฟันนะคะ ควรแปรงฟันอย่างเป็นระบบ โดยเริ่มจากซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ค่ะ โดยฟันก็จะมีหลายด้าน เพราะฉะนั้นเราควรที่จะแปรงฟันให้ครบทุกด้านค่ะ ขอเริ่มที่การแปรงฟันบน การแปรงฟันบนทั้งทางด้านแก้มและด้านเพดานปาก โดยใช้วิธีการขยับปัด ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาเหงือกประมาณ สี่สิบห้า องศา ให้ปลายขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก ออกแรงขยับไปมาเป็นระยะทางสั้นๆ สิบ ครั้ง บิดข้อมือแล้วปัดแปรงลงไปทางด้านปลายฟันอีก สิบ ครั้ง ขยับแปรงต่อไปทีละไม่เกิน หนึ่ง ซี่ฟัน ทำเช่นนี้จนครบทุกซี่ฟัน ทั้งทางด้านแก้ม และด้านติดกับเพดานปาก ด้วยวิธีการเดียวกันค่ะ ในฟันหน้าบนด้านติดกับเพดานปาก ใช้วิธีการตั้งแปรงขึ้น ให้ขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก แล้วใช้วิธีขยับแปรงขึ้นลง อย่าลืมแปรงด้านบดเคี้ยวของฟัน โดยขนแปรงตั้งฉากขยับไปมา เป็นระยะทางสั้นๆ สี่ถึงห้า ครั้งค่ะ การแปรงฟันล่าง ด้านแก้ม ด้านลิ้น และฟันหน้าด้านริมฝีปาก โดยใช้วิธีการขยับปัด ให้เอียงแปรงสีฟันเข้าหาเหงือกประมาณ สี่สิบห้า องศา ให้ปลายขนแปรงอยู่ในร่องเหงือก ออกแรงถูไปมาเป็นระยะทางสั้นๆ สิบ ครั้ง แล้วบิดข้อมือปัดแปรงขึ้นไปทางปลายฟัน สิบ ครั้ง ทำเช่นเดียวกันจนครบทุกซี่ฟัน อย่าลืมตั้งแปรงขึ้นในฟันหน้าด้านลิ้น และแปรงด้านบดเคี้ยว เช่นเดียวกับฟันบนค่ะ สุดท้ายควรแปรงลิ้นเบาๆ เพื่อทำความสะอาดและกำจัดคราบจุลินทรีย์บนลิ้นด้วยนะคะ ต่อไปจะเป็นวิธีการใช้ไหมขัดฟันนะคะ การใช้ไหมขัดฟัน เริ่มต้นด้วยการดึงไหมขัดฟันให้ยาวพอประมาณ หนึ่ง ไม้บรรทัด หรือประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นิ้ว พันไหมไว้กับนิ้วกลางทั้งสองข้าง แล้วใช้นิ้วชี้กับนิ้วโป้งในการควบคุมไหม ดันไหมผ่านตัวฟัน โดยระวังอย่าให้กระแทกกับยอดเหงือก เพราะจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ โอบฟันเป็นรูปตัว ซี ขยับตักคราบจุลินทรีย์ออกจากร่องเหงือก จากนั้นโอบฟันอีกด้านเป็นรูปตัว ซี เช่นเดียวกัน ตักคราบจุลินทรีย์ออกจากร่องเหงือก ทำเช่นนี้จนครบทุกซี่ฟัน เพื่อการดูแลสุขภาพช่องปากอย่างมีประสิทธิภาพ ควรใช้ไหมขัดฟันอย่างน้อยวันละ หนึ่ง ครั้งร่วมกับการแปรงฟัน เพื่อทำความสะอาดคราบจุลินทรีย์บริเวณซอกฟัน ในบริเวณที่แปรงสีฟันไม่สามารถทำความสะอาดได้ค่ะ หลังจากที่ทุกท่านได้ทราบถึงวิธีการแปรงฟันและการใช้ไหมขัดฟันที่ถูกต้องไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านได้นำไปใช้เพื่อสุขภาพช่องปากที่ดี และสุขภาพฟันที่แข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะครูการหลังจากดูคลิปวิดีโอการแปรงฟันที่ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
หวังว่าเด็กๆคงจะกลับไปแปรงฟันได้ถูกต้องนะคะอ่าทีนี้เมื่อเรารู้วิธีการแปรงฟันแล้ว
ค่ะ
เราก็จะต้องรู้วัสดุอุปกรณ์ในการใช้แปรงฟันอ่าวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการแปรงฟันมีอะไรบ้างคะครูการ
ค่ะวัสดุอุปกรณ์ในการแปรงฟันนะคะมีแปรงสีฟันค่ะคุณครูเจี๊ยบ
อ่าเด็กดูภาพได้เลยนะคะอ่าแปรงสีฟันมีอะไรอีกคะ
ค่ะ ต่อไปค่ะยาสีฟันค่ะ
ยาสีฟันค่ะ ต่อไปมีอะไรอีกคะ
ผ้าขนหนูค่ะ
ผ้าขนหนูค่ะ ต่อไปค่ะ
แก้วน้ำ
แก้วน้ำนะคะ ต่อไปค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะคุณครูเจี๊ยบน้ำสะอาดค่ะ
ค่ะ อ๋อ น้ำสะอาดเอาไว้บ้วนปากเวลาเราทำความสะอาดฟันเนาะค่ะอ่า
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากเราจะรู้วัสดุอุปกรณ์แล้วแปรงยังมีอยู่สองลักษณะเช่นกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็สังเกตได้เลยค่ะ แปรงจะมีสองลักษณะเป็นแปรงผู้ใหญ่กับแปรงเด็กนั่นเองนะคะอ่ะทำไมต้องมีแปรงเด็กแปรงผู้ผู้ใหญ่นะคะ
เด็ก
ตรงนี้ การเลือกใช้แปรงจะเลือกอย่างไรคะครูการ ควรเลือกแปรงสีฟันให้เหมาะกับขนาดของช่องปากนะคะ
ช่องปาก
มีขนแปรงที่อ่อนนุ่มนะคะ ดีต่อการขจัดคราบหินปูนและเศษอาหารจากฟัน ส่วนหัวแปรงที่เล็กนะคะครูการจะช่วยให้เข้าถึงทุกบริเวณใน
ค่ะ
ปากได้ดีนะคะ รวมทั้งบริเวณที่เข้าถึงได้ยากนั่นเองนะคะ ก็จะทำให้เข้าไปทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะคะ
ค่ะ
อ่ะ วันนี้เราเรียนรู้วิธีการดูแล ฟันนะคะ
ฟันค่ะ
ไปแล้วนะคะ วันนี้ครูเจี๊ยบกับคุณครู
ลา
การก็ต้องขอตัว ลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย